เรียบร้อยครับผม ต้มปลาค่อนาใส่ผักกะแยง ฝั่งนี้ไข่ แต่ว่าหายไปแล้วครับฝั่งนี้ มีคนกินไข่ครับไปแล้ว กินบ่ครับ กินแต่ไข่บ่ครับ มาครับผม ใส่ผักอีตู่ ใส่หน่อไม้ดองหน่อยหนึ่งครับ ส้มบักกอก ซดน้ำ ซดน้ำนัวๆ มาเลยครับ เดี๋ยวจ้ำแจ่ว สุดยอดครับพี่น้อง ปลานา ใส่เหยื่อเขียดครับ ใส่เหยื่ออีโม ใส่บ่เผ็ดครับ สูตรบ่เผ็ด ส่วนให้เด็กน้อยกินนำ คำใหญ่ๆ ขออนุญาตนั่งครับบัดทีนี้ เมื่อกี้นั่งยองๆ ครับ บัดนี้นั่งแผ่แล้วบัดทีนี้ มาครับพี่น้อง มาแม่ เด็กน้อยมากินข้าว พากันเฮ็ดนำเฝ้าพาข้าวนำเด้อ แมวกินหมดเด้อ ไปเล่นห้องแอร์บ่ มา กินต้มปลามา เอาบ่
เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมา แมวไปกิน เดี๋ยวกินน่ะ โอ๊ย
บอกว่ามึงเป็นจั่งใดแบบนี้นี่ เดี๋ยวว่าได้กินได้จักหน่อยเนี่ย แมวหายครับพี่น้อง ครับผม มาเด้อ เนี่ย น้ำมันฮ้อนนำกัน สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ